คนโตเล็กของแม่โดนแม่ใช้ให้ทำเค้กปีโป้วุ้นนมเปรี้ยว บอกว่าอยากทานแต่ความจริงแล้วคือเป็นวันเกิดของนางเอง แต่นางก็จัดให้ครับมา ง่ายๆ ส่วนประกอบก็ประหยัดประหยัดนะเนาะไม่อยากซื้อเค้กที่ว่าตอนนี้ก็ราคาสูงพอสมควร มีส่วนประกอบเล็กๆน้อยๆคือปีโป้ 20 ชิ้น แล้วก็ผงวุ้น 1 ช้อนแกงน้ำตาล 2 ช้อนแกง แล้วก็มีนมเปรี้ยวยี่ห้ออะไรก็ได้ 2 กล่อง กล่องละ 200 มิลลิลิตร น้ำเปล่า 200 มิลลิลิตร เอาส่วนผสมต่างๆนะมาคนเข้าให้ทั่วกันนะ เข้ากันดีค่อยๆคน แล้วเอาไปต้มจนเดือด ก็พักไว้ให้เย็นนิดหน่อย แล้วในการที่รอให้เย็นนิดหน่อย แล้วก็เอามาจัดเรียงปีโป้ให้สวยงามตามแบบที่เราต้องการในแม่พิมพ์ หลังจากว่าน้ำผงวุ้นที่เราต้มไว้เย็นตัวลงนิดหน่อยแล้ว เราก็มาเทใส่ในปีโป้ที่เราจัดเรียงไว้ให้ท่วม จากนั้นเราก็พักไว้ให้เย็น เย็นพอสมควรนั่นแหละเซตตัวอีกนิดหน่อยแล้วก็เอาเข้าไว้พักไว้ในตู้เย็น 2 ชั่วโมง หลังจาก 2 ชั่วโมงผ่านไป วุ้นก็จะจับตัวดีกับปีโป้ออกมาหน้าตาสวยมาก แต่เวลาทานเข้าไปนะ ยิ่งรู้สึกดีไปใหญ่เลย เพราะว่ามันจะออกรสชาติเปรี้ยว เปรี้ยวนำ มีผงวุ้นกึดๆ แล้วก็อร่อย มีปีโป้ที่ออกรสชาติหวาน แต่ไม่แตกตัวออกมาหวานนิดหน่อย เพราะว่าเราใส่น้ำตาลเข้าไปด้วย แต่ออกมาก็อร่อยดี หนูตัวเล็กของแม่ชิ้นที่ทำอร่อยมากเลย ลองไปทำดูนะคะ